ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี คลิปนี้คนโสดตายเรียบ นี่น้องเบสและน้องแพทริกเปิดประทุนบ็อกเซอร์ 718 มางานเหมือนกัน
ไม่พูดเยอะละกันให้วิดีโอเล่าเรื่อง แนะนำหน่อยสิคะวันนี้มากับใครยังไงค่ะ
อ๋อ มากับน้องเบสครับ
น้องเบ
ปอร์เช่ดีมากครับ เพราะว่าคันนี้ฟรีครับ
รับบทเป็นโชเฟอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ วันนี้ผมเป็นคนขับรถให้เขาครับ
ปอร์เช่ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
หนูมาครั้งแรกเลยค่ะ รถสวยหลายคันเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลงเดินเดินไปดูก่อนว่าเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยเดินเลย
เจอตัวแล้วไม่ปล่อยไปง่ายๆหรอกนะ ต้องยิงคำถามต่ออีกหน่อย
ไม่เป็นคนแบบไม่ค่อยแกล้งอ่ะก็เลยแซวไม่เก่ง
อ๋อแซวไม่เก่ง ให้หนูแซวช่วยแซวไหมคะ
ได้ค่ะ
มีสาวคุณอยู่แถวนี้ไหมคะ
ไม่มีหวาน
เขามีกี่คนคะก่อนหน้าเจอเบสเขาเยอะไหมคะ
ก็จริงๆเราเริ่มที่หลักสิบเลยดีไหม
10เลยเหรอคะเป็น10แล้วบอกว่าเป็นคนเรียบร้อย เรียบร้อยไหมคะเขาเรียบร้อยไหม
ลุกเรียบร้อย
ลุกเรียบร้อย ลุกเรียบร้อยเฉย
ก็ อาจจะพูดความจริงบ้างแล้วเป็นน้องที่น่ารัก
ๆ
เป็นน้องที่ อะไรวะหมดแล้วอะเอาอะไร
ทำไม
หาไม่เจอ
ดีอะ
หมดแล้วน่ารักอย่างเดียว
เอาอะไรดี นิสัยดีน้องถ่อมตนพูดจาเพราะกักบ้างเป็นบางเวลาอย่าเผลอ
อยากบ้างใช
กักบ้างเป็น่บาง
เขาจะชอบเล่นมุก
น่ารักไหมคะ
น่ารักน่ารัก
พอหอมปากหอมคอค่ะ ใครเห็นด้วยว่าคู่นี้น่ารักมากๆ กดไลค์มาเยอะๆเลยนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ